ครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม มื้อนี้มาในศัพท์อีสานคือเก่าครับ มาเบิ่งการเฮ็ดคันนาของผู้อื่นนำครับ เฮ็ดจากอันเก่าครับเนี่ย มาเบิ่งกันว่ามันสิตรงบ่ครับ คันนาเก่าก็บ่ตรงแล้วครับ คันนาเก่ามันบ่ตรงครับ อันนี้สิเป็น 50 ครับ 50 DT ครับ 50 ธรรมดา เป็นดินทรายครับ อันนี้เพิ่นบ่ได้ขึ้น 2-1 คือจั่งผมเฮ็ดนะครับนี่ เพิ่นเรียงบาทเลยครับ เห็นบ่ครับ มันสิขึ้นเรียงบาทเลย เพิ่นบ่ได้เก็บขี้มันมาเสริมนะครับ เก็บขี้มาเสริมก็สิพอดีครับนี่ ม่วนดีบ่ครับ ม่วนดีบ่ เห็นว่าเพิ่นสิขึ้นเฉียงๆ เวลานั้นตัดตีนออกเอาครับ ถ้าเฉียงแล้วนี่เฉียงไปเลยครับ เก็บดินไปตั้งแต่ฝั่งนี้ครับ แต่ว่าเราไปยืนอยู่ฝั่งนั้น แล้วก็เกรดกลับมาให้มันตรงครับ เป็นเฉียงอะครับ เราสิเฮ็ดเลยไปก่อนครับ เฮ็ดเลยไปแล้วเวลานั้นข้ามไปฝั่งนั้นครับ แล้วก็เกรดตู้กลับมาให้มันตรงกับตัวเก่าครับ คันเราไปเก็บมาแต่ฝั่งนี้เลย นาไร่นี้ก็สิหลุบอยู่แก่เดียวครับ นะครับ คันผม ผมก็สิมาเก็บอยู่พี้แหล้ว เก็บอยู่หม่องเนินนั่นเห็นบ่ครับ หือ ปัญญาอ่อนนั่งตากแดด เข้าฮ่มกันครับ ฮ้อน นะครับ มันก็สิ ดินมันยังน้อยอยู่ครับนี่ ขึ้นยังบ่ได้ดอก ขึ้นมันก็บ่ท่อหมู่ครับ ไร่นาเรา โอ้ ฮ้อนครับ ฮ้อน แดดนี่คือฮ้อนแท้ เห็นว่าเพิ่นสิไปเก็บดินมาแต่ไกลๆ เพราะว่าหยัง เพราะว่าดินตรงนี้มันน้อยครับนี่ ดินมันน้อยครับ แล้วมันก็ มันเป็นหลุบอยู่หม่องนี้ไหมครับ หลุบอยู่หม่องใดล่ะ นี่ครับ มันสิหลุบอยู่หม่องนี้ เพิ่นก็เลยไปเก็บมาแต่ไกลๆ นะครับ คลิปผมบ่มีการตัดต่อครับ เสียงครับบัดนี้ โอ้ เพิ่นตัดตีนออกครับ เพิ่นตัดตีนออก ขี้เมาครับ บักขี้เมา ทางหม่องมันก็เอิ้นว่าบักขี้เมาครับ ทางหม่องมันก็เอิ้นว่าคัดท้ายครับ นี่ครับ เฮ็ดคือจั่งผมว่าเลย โอ้ย บังบ่อยู่คาครับ ฮ้อนครับ ฮ้อน เห็นบ่ครับ ตั้งลำรถบ่ตรง ผมเบิ่งผมก็รู้ครับว่าตั้งลำรถบ่ตรง นี่แหละครับปัญหาแรกเลยที่เราเฮ็ดคันนาบ่ตรงตั้งลำรถบ่ตรงนี่แหละครับ คืออย่างผมบอกในคลิปผมไปเฮ็ดคันนาแหละครับ รู้ว่าตั้งลำรถบ่ตรงถอยกลับเลยครับ ไปแล้วครับพู้น ไปไสบุบัดนี้ นั่นล่ะครับ โอ้ย ครับไปแล้วครับ ไถไปเฮ็ดคันนั้นต่อครับ เฮ็ดต่อจากคันนี้ครับ โอ้ มาหูนี่ไคกบ ใหญ่เลย ดินทรายครับเกรดง่าย แต่ฮ่มจั่งซี้โอ้ อยู่ยากเด้อครับนี่ เย็นก็จริงครับแต่มันอยู่ยาก เป็นหยังคือว่าอยู่ยากติโอ้ย หนอนครับหนอน มันเป๋ครับ ผมรู้แล้วครับมันเป๋เพราะว่าหยัง บ่แม่นคันท้ายดอกครับ มันเป๋นำหยังวะ เป๋มันหนักท้ายนะครับ มันเข้าโพดเนาะ แล้วบักขี้เมามันก็เก่าพร้อมครับ รถคันนี้ หลายปัจจัยครับไถนา ก็อยู่นำคนคือเก่าล่ะครับ ผู้ลางคนอยากได้งามก็ ผู้ลางคนก็ไถบ่มีรอยพู้นแหล้วครับ อย่าคาเด้อ อายคน ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็บ่มีหยังเว้าหลายครับ ผมเว้าผิดหม่องใดก็ขอโทษขออภัยไว้นำเนาะครับ ผมก็บ่แม่นอาจารย์ บ่แม่นอันนั้นดอกครับ เป็นมือใหม่หัดขับล่ะครับ เอา เอา ฟรีจวดๆ อยู่บาดนี้ แล้วคลิปนี้ครับ พอไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เพิ่นก็สิไถเฮ็ดคันนาล่ะครับนี่ คันมันสักมันก็สักตลอดไปล่ะครับ ผมเว้าผิดหม่องใดก็ให้อภัยผมนะครับ แม่นอยู่แล้วครับ ผมบ่เก่ง คนทำเป็นหมูครับ คนดูเป็นเซียน เป็นหยังคือว่าคนทำเป็นหมู คนดูเป็นเซียนติครับ คนดูเนี่ยรอติอย่างเดียวเลยครับ เลาน่าสิเฉียงแล้วนะ เฉียงสไลด์สไลด์สไลด์ลง มันปรับบ่ปรับจั่งซี้ครับ คันแล่นไกลไกลจั่งซี้ฝากดินไว้ก่อนครับ นี่เก็บดินซุนี้ฝากมากองไว้ข้างหน้าก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวสิเสียเวลาเราซื่อครับ ฝาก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 ไว้ครับ ไปแล้วครับ มันก็เลยสิ 15 นาทีก่อนเนาะ ฝากดินนี่คือเก็บมาไว้แล้วก็มันก็สิ น้ำมันก็สิประหยัดก่อนกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ